ปัจจุบันนี้แนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ทั้งในอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันหลายแห่งกำลังตกอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรม ทั้งนี้สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำและกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ นอกจากนั้นสาเหตุที่ปะการังเสื่อมโทรมก็จะเกิดจากธรรมชาติเอง เช่น การเกิดพายุในทะเล และการเกิดปรากฏการณ์ฟอกขาว ซึ่งเป็นเหตุให้แนวปะการังของประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤต สาเหตุดังกล่าวจึงทำให้ต้องมีการวางแผนที่จัดการกับแนวปะการัง การอนุรักษ์ปะการัง และการเร่งฟื้นฟูสภาพปะการังให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม สนับสนุนโดย กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง